ยังไม่มีใครมา
รับพร เป็นภาษาบาลีสืบต่อไปณโอกาสบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมสุปเปสกปา จันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัส สตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิสุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
วาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับสำหรับตอนนี้พิธีเทศสอนนาคนะครับโดยวันนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้รับนิมนต์พระครูนิพัฒน์ศิลกุล เจ้าคณะตำบลลาดยาวเขตหนึ่ง รองเจ้าวาดวัดลาดยาว วันนี้ท่านได้เมตตาเดินทาง มา เป็นองค์ แสดงธรรม เทศโปรดนาคสอนนาค ครับช่วงนี้พิธีเสร็จลงแล้วนะครับครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีผูกแขนให้กับพระนาค ฉะนั้นนะครับก็เรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับ เข้ามายังพระรามพิธีเพื่อ ผูกแขนให้กับพระนาคของเราเป็นลำดับต่อไปนะครับ หลังจากที่ พิธีผูกแขนพระนาคเสร็จแล้วนะครับก็ คุณพ่อคุณแม่พร้อมด้วยพระนาคของเราก็ อาจจะ ไป ขอบคุณแขกนะครับที่โต๊ะ รับประทานอาหารโต๊ะทานเลี้ยงนะครับในลำดับต่อไป
หัวผมมาผม ผมชั้นเดียวพอแล้ว ฮะ นุ่ม ได้นุ่ม
ครับรถที่จะไปส่ง ท่านพระครูนิพัฒน์ศิลกุลนะครับเตรียม ตอนนี้ พระครูกำลังเดินทางออกประพิธีแล้วนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับวัดลาดยาวนะครับ
เอาไงน่ะเอานี้
สำหรับ ท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่ทำแว่นตา หล่นนะครับแว่นตาสายแว่นสายตานะครับ ทำหล่น ก็มารับได้ที่ด้านในประพิธี ด้านในบ้านเจ้าภาพเลยนะครับเรียนเชิญ นะครับมารับแว่นได้นะครับวันนี้มี ผู้ พลเมืองดีเก็บแว่นสายตาได้นะครับมามอบให้กับทาง โฆษกได้ประชาสัมพันธ์ประกาศหาเจ้าของนะครับ
เอางี้ นั่นแหละ เอางี้สิ เอางี้ ลูกกันลูกกันก็ได้อ้าวงั้นก็ได้เข้ามาเข้ามาก็ได้เดี๋ยวจะพา เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะพา ต้นเอาไปไหน หยิบได้เองนะ
คนขับรถ
เอาไปไหน
รามจะกลับวัดลาดยาวนะครับ พิธีทางสงฆ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับลำดับต่อไปในด้านในบ้านเจ้าภาพนะครับก็จะมีพิธีผูกแขนให้กับพ่อนาค พ่อนาคนครศรีสุวรรณหรือพ่อนาคเก่าของเราครับก็เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาผูกแขนให้กับ พ่อนาคของเราแล้วก็บรรดาเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆหญิงชาย ของ พ่อนาคนะครับมาเชิญ ด้านในประพิธีเพื่อทำพิธีผูกแขนให้กับพ่อนาค เสร็จแล้วจะได้ ให้พ่อนาคของเราไปต้อนรับแขกที่กำลังนั่งรับประทานอาหารเพื่อเป็นเกียรติใน พิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับและในช่วงบ่ายวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาตั้งขบวนนะครับ เตรียมตัวที่จะ นำพ่อนาคของเราไป บวช บรรพชาอุปสมบทนะครับโดยจะเริ่มออกจากบ้านเวลาประมาณเที่ยงนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญ มารวมตัวกันที่บ้านเจ้าภาพแห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเวลาเที่ยงนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับ เข้ามาด้านในประรำพิธีเพื่อผูกแขนให้กับพระนาคของเราครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ พระนาค มีความประสงค์ที่จะผูกแขนพระนาคเรียนเชิญด้านในนะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณวัดภาพแล้วนะครับก็ขอเชิญนะครับนั่งรับประทานอาหารนะครับ มีความประสงค์ที่จะเข้ามา ผูกแขนให้กับพระนาคก็เรียนเชิญนะครับ
ได้นะ เดี๋ยวเอาญาติเดินมา นั่งนี่นี่เดี๋ยวนั่งนั่งลำบาก
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆของพระนาคทุกคนเลยทั้งหญิงทั้งชายนะครับเข้ามาด้านในได้เลย ครับตอนนี้ ช่างภาพก็กำลัง บันทึกภาพ เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความทรงจำนะครับครั้งหนึ่งของ พระนาคนครศรีสุวรรณ ที่ อายุครบบวชก็ได้ บวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนานะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีผูกแขน ให้กับพระนาคนะครับตอนนี้ก็มีบรรดาเพื่อนๆทั้งชายและหญิง ที่ เรียนด้วยกันนะครับก็ มาเป็นเกียรติใน พิธีบรรพชาอุปสมบท พระนาคเต่าพระนาคนครศรีสุวรรณของเรานะครับ เรียนเชิญนะครับ เข้ามาผูกแขนให้กับพระนาคได้เรื่อยๆนะครับเรียงแถวกันเข้ามานะครับ ช่างภาพก็จะได้บันทึกภาพไว้เป็น ที่ระลึกความทรงจำนะครับ ภาพที่ถ่ายไว้ก็จะไป ให้ทางร้านได้ล้างแล้วก็บันทึก ทำใส่อัลบั้มไว้นะครับเพื่อ สำหรับท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่ลืมแว่นหรือว่าทำ สำรวจดูแว่นของท่านด้วยนะครับว่ายังมีหรือเปล่าถ้า เป็นเกียรติในพิธี บรรพชาอุปสมบท ตอนนี้ก็กำลังเรียงแถวกันอย่างสวยงามเพื่อที่จะ ผูกแขนให้กับพระนาคนะครับ ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ เดินทางมาร่วมในพิธีบรรพชาอุปสมบท พระนาคเต่า ลูกหลานของพวกเราที่จะ ทำการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในช่วงบ่ายวันนี้ที่พัทธสีมาวัดเข็มทองธรรมจักรของเรานะครับ